มาที่ข่าวเศร้าของวงการดนตรีในประเทศอินเดียกันบ้างนะคะ นักร้องระดับตำนานอย่างคุณลตานั้นเสียชีวิตแล้วค่ะ ในวันนี้ทางสำนักข่าวทั่วโลกได้มีการรายงานข่าวการเสียชีวิตของลตามังเคศกร ซึ่งถือเป็นนักร้องอาวุโส ผู้เป็นที่รักและเป็นที่เคารพมากที่สุดของประเทศอินเดียนะคะ โดยไม่มีการเปิดเผยว่าลตามังเคศกรนั้นเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร แต่มีรายงานข่าวว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาลตามังเคศกรได้เข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองมุมไบ หลังจากที่ตรวจพบว่าเธอนั้นติดเชื้อโควิด -19 โดยการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของลตามังเคศกรในวัย 92 ปี เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ถือเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญของประเทศอินเดียค่ะ ส่งผลให้มีการประกาศลดธงลงครึ่งเสา และมีการประกาศไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา 2 วันด้วย ลตามังเคศกรเคยร้องเพลงประกอบหนังบอลิวูดเป็นจำนวนหลายร้อยเรื่อง โดยเธอนั้นอยู่ในวงการดนตรีและวงการภาพยนตร์มานานกว่า 50 ปี ซึ่งในช่วงเวลาครึ่งศตวรรษที่ผ่านมานั้นนะคะลตามังเคศกรได้มีการบันทึกเสียงเพลงเอาไว้หลายพันเพลงใน 36 ภาษาด้วยกัน โดยเธอได้รับฉายาว่าเป็นนกไนติงเกลแห่งบอลิวูด เนื่องจากเธอร้องเพลงเป็นจำนวนแทบจะนับไม่ถ้วนให้กับนักแสดงชื่อดังในวงการค่ะ นอกจากงานในวงการเพลงแล้วลตามังเคศกรก็ยังเคยได้รับการเสนอชื่อเป็นสมาชิกสภาสูงของอินเดียด้วย และเธอยังเคยได้รับรางวัล ภารตรัตนะ ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดสำหรับพลเรือนชาวอินเดียในปีพุทธศักราช 2544 ส่วนชาวอินเดียหลังจากที่ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของลตามังเคศกร ต่างก็พร้อมใจกันมารวมตัวในบริเวณหน้าบ้านของเธอในเมืองมุมไบนะคะ ส่วนโลงที่บรรจุศพของเธอนั้นได้ถูกเคลื่อนไปยังลานพิธีที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นจึงมีการทำพิธีฌาปนกิจ โดยมีนายกรัฐมนตรีอย่างนเรนทราโมดี และบุคคลในวงการบันเทิงไปร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของเธอเป็นจำนวนมาก ส่วนประเทศปากีสถาน ซึ่งก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของอินเดียนั้นก็ได้มีการรายงานข่าวการเสียชีวิตของลตามังเคศกรแทบทุกสื่อ โดยมีคนสำคัญในประเทศได้ออกมาแสดงความไว้อาลัย รวมถึงนายอิมรานข่าน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของปากีสถานด้วยค่ะ ก็เป็นการสูญเสียปูชนียบุคคลในวงการดนตรีจริงๆนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ